อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิฟ้าวประสานให้ทันที ทุกฮ้อนมองได้นายกสมัยเพิ่นเต็มที่ส่วนราชการทำงานดี พี่น้อง happy กันทุกคน
สวัสดีครับกับผมนายอธิบดินทร์ชูปัญญานักประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง วันนี้จะมาสรุปข่าวรวมไปถึงภารกิจที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงกันนะครับ เริ่มต้นกันที่วันที่ 3 พฤษภาคม พศ 2565 เวลา 9:30 น.นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง นายธงศักดิ์โพหนองโคก พร้อมด้วยผู้ดูแลเรื่องน้ำประปา และผู้จัดเก็บน้ำประปา ประชุมปรึกษาหารือพร้อมหาทางแก้ไขปัญหาน้ำประปาขาดแคลนในแต่ละหมู่บ้านในตำบลหนองหลวง เวลา 11 นาฬิกานางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ร่วมกิจกรรม ร้อยรวมดวงใจประดิษฐ์ผีเสื้อ ประดับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง โดยมีว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์ เปรยะโพธิเดชะ นายอำเภอเฝ้าไร่ เป็นประธานในการฝึกอบรม และมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนในพื้นที่ร่วมประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไหม ผ้าฝ้าย และผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดหนองคาย เวลา 11:30 น.นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมต้อนรับเจ้าหน้าที่ที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่อบต.หนองหลวงทั้งสองท่าน ได้แก่ 1. นายเดชอนันต์ศรีดา ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคม นักบริหารงานสวัสดิการสังคมระดับต้น และ 2. นายอธิบดินทร์ชูปัญญา ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ พร้อมทั้งคณะพนักงานเจ้าหน้าที่จากอบต.ลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ เวลา 17 นาฬิกานางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง และคณะผู้บริหาร นายวีระเพียรไทยสงฆ์ประธานสภา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ประชุมประชาคมตำบลหนองหลวง ณ บ้านแบงหมู่ที่ 2 เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการขยะ ในพื้นที่ตำบลหนองหลวง และรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์ เปรยะโพธิเดชะ นายอำเภอเฝ้าไร่ เป็นประธานในที่ประชุม วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 เวลา 15:30 น.โดยการนำของนางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง คณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2565 พร้อมทั้งให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่พนักงาน 16:30 น.นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง และคณะผู้บริหาร นายวิระเพียรไทยสงฆ์ประธานสภา สมาชิกสภา ผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ประชุมประชาคม ตำบลหนองหลวง ทั้ง 3 หมู่บ้านได้แก่ 1. บ้านหนองบัวเงินหมู่ที่ 6 2. บ้านหนองบัวเงินเหนือ หมู่ที่ 18 3. บ้านสุขสำราญหมู่ที่ 16 เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลหนองหลวง และรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์ เปรยะโพธิเดชะ นายอำเภอเฝ้าไร่เป็นประธานในที่ประชุม วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง คณะผู้บริหาร นายวีระเพียรไทยสงฆ์ประธานสภา สมาชิกสภา ผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ประชุมประชาคม ตำบลหนองหลวงทั้ง 5 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านหนองหลวงใหม่ หมู่ที่ 17 2. บ้านหนองหลวงเก่า หมู่ที่ 19 3. บ้านหนองหลวง หมู่ที่ 1 4. บ้านโนนมีชัย หมู่ที่ 11 5. บ้านใหม่วังไฮ หมู่ที่ 13 เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลหนองหลวง และรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเพื่อที่จะนำกลับมาแก้ไขต่อไป 14:30 น.นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง และคณะผู้บริหารเป็นประธานถวายผ้าไตรในงานพิธีฌาปนกิจศพนายดำคำทองยศ ราษฎรบ้านใหม่วังไฮหมู่ที่ 13 ตำบลหนองหลวง ซึ่งเป็นสมาชิกกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิลและกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองหลวง โดยนางสมัยชนาราชได้มอบเงินกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิลเป็นจำนวนเงิน 12,000 บาท และกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองหลวงจำนวน 15,000 บาท ให้แก่ญาติผู้เสียชีวิต พิธีฌาปนกิจศพจัดขึ้นณเมรุวัดบ้านใหม่วังไฮ สำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิเฝ้าประสานให้ทันทีทุกหอนมองได้นายกสมัยเพิ่นเต็มที่ส่วนราชการทำงานดีพี่น้อง happy กันทุกคน